สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มาทานอาหารค่ำนะคะ ที่ร้านอาหารชายคานะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ นี่โต๊ะหน้าร้านนะคะ เป็นโต๊ะไม้สวยงามมากค่ะ ค่ะ ก็จะมีสองด้านนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าร้านด้านนี้เป็นห้อง VIP ไหมนะคะ เขาเขียนว่านมหมูย่าง เสือร้องไห้ คอหมูย่าง สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศสุดยอดนะคะ ข้างนอกนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ย นั่งสบายเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเรานั่งข้างในนะคะ เพื่อนๆคะค่ำคืนนี้อยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ร้านอาหารชายคาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เราจะเข้าไปด้านในนะคะ ไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ อันนี้คือ ที่เขาขายยำ อันนี้เป็นขายยำเหรอคะ
ขายพวกยำพวกจิ้มจุ่มค่ะ จะเป็นพวกข้าวผัดก็จะมีด้วย
อ๋อ
มี ลวกทอดย่างก็จะมีหลายอย่าง
หลายอย่าง อ๋อ ครัวไม่ได้อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกใช่ไหม อันนี้คือ
มีด้านในก็มีค่ะ
อ๋อ ด้านในก็มีใช่ไหมอ๋อนึกว่าขายแยกบางอย่าง
ใช่ ตรงนี้จะมีเป็นจิ้มจุ่มกับยำค่ะ
จิ้มจุ่มกับยำนะคะ
ด้านในก็จะเป็นพวกผัด
ค่ะ
เป็นพวกผัด เป็นพวกนมหมูย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม
ถึง4 ทุ่มนะคะ อ๋อ เปิดทุกวันค่ะ ทำเลดีมากเลยเนาะ ตรงนี้เนาะ โอเค ร้านอาหารชายคา คุณผู้ชมคะจะเข้าไปด้านในนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ คืนนี้วันที่ 27 มกราคม 2566 นะคะ เวลานี้ สองทุ่มครึ่งนะคะ ค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ในร้านอาหารสตีมโบ๊ทนะคะ นี่คือบรรยากาศของร้าน ตอนนี้กำลังรออาหารมาส่งนะคะ <laughs> เขากำลังเตรียมอาหารให้อยู่ค่ะ
แหม่มสุริวิภา สุริวิภาคือชื่อ นั่นคนเดียวเขาส่องเก่า
เพื่อนๆคะวันนี้ก็ไปเที่ยวกันไปที่ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็
อะไรวะ
บึ้นรถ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  มาที่ร้อยเอ็ดเพื่อมา
จริงๆ
นอนค้างแรมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เออคุยกับหมู
แล้วก็มาทานอาหารที่นี่นะคะ ค่ะ ก็มาทานอาหารด้วยกันค่ะ อาหารกำลังจะมาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ชมพู่ลูก
เพื่อนค่ะเนี่ยค่ะ
ครึ่งด้วยไม่ใช่ลูกเลย
สตีมโบ๊ท จิ้มจุ่มจุ่มจิ้มนะคะ เราสั่งหมูนะคะ หมูแล้วก็ปลาหมึกนะคะ สองคนเองก็ทานไม่เยอะ ก็แค่นี้ก็พอนะคะ ก็มีผักนะคะ มีวุ้นเส้นนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ผักลงไป เพื่อนๆคะมาทานอาหารด้วยกันค่ะ ทานอาหารที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ไม่อันนี้คือเราครับ
แล้วเพื่อนๆอันนี้เป็นไข่นะคะ เราก็ตีผสมก่อนนะคะ ตีผสมให้เข้ากันก่อน นะคะ
หัวจะโผล่ เอาลูกขึ้นมานะ
You don't want to โอเคค่ะ Not too hot, not too hot, it's too hot. แล้วก็ย่างนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่หมดเลยเนาะ นี่ เพื่อนคะถ้ามีหม้ออยู่ที่บ้านนะ ทำเองก็ได้เนาะ เนี่ย ก็ซื้อหม้อไว้เนาะ ชอบกินผักนะคะเพื่อนๆใส่เยอะๆเลยเนาะ นี่ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไปเลย อันนี้ไว้ที่หลัง โอเคนะคะ เพื่อนๆคะมาทานด้วยกันค่ะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆคะ เติมอีกค่ะ โอเค เพื่อนๆคะนี่เป็นในซุปน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ หวานมากค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะอย่าลืมมาทานนะคะ ร้านอาหารชายคาที่ตรงนี้แหละข้างคลองร้อยเอ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Steamboat หรือว่า จุ่มจิ้มจิ้มจุ่มนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่ร้านอาหารชายคานะคะ ตรงนี้แหละแยกตรงนี้แหละของร้อยเอ็ดนะคะ แล้วตรงนี้เป็นคลองแล้วก็สะพานนะคะ แล้วก็ hotel นะคะ hotel โรงแรมของพวกเราก็เดินข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ ไม่ไกลค่ะ ก็อร่อยมากๆค่ะขอแนะนำมาทานที่นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะบรรยากาศ วันนี้ก็ค่ำคืนที่ 27 มกราคม 2566 นะคะ ก็พวกเราเดินทางมาจากศรีสะเกษนะคะ ก็ มาพักแรมที่ ร้อยเอ็ดค่ะ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าการไปเที่ยวนี่มันสนุกมากๆ แล้วก็ทานอาหารที่มีคนทำให้เราอย่างนี้นะคะ คือสนุกมากค่ะ จะบอกว่า วันนี้เราสนุก เรามีความสุข ถ้าวันใดก็แล้วแต่ที่เรา เศร้า เราไม่มีอาหารกินดีๆแบบนี้ เราไม่สนุกแบบนี้นะคะ ก็เราจะนึกถึงวันนี้ไว้เอาไปทดแทนกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะ Good night ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย